แฮมทุกคนถ้าเกิดชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ยทุกคนก็กลับมาพบกับผมนะครับ 7 x นั่นเองวันนี้กลับมาอยู่ในเกม FM22 อีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้ก็สรุปตารางคะแนนก็ตอนนี้ก็แมนยูอยู่ที่ 6 นะฮะ35อันดับ 1 เป็นแมนซิตี้นะช่องห่างระยะก็ 7 แต้ม ก็ถ้าเกิดว่านัดต่อไปที่ผมจะเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เนี่ยนะ ถ้าผมชนะผมจะมี 38 ใช่ปะ38 อาจจะขึ้นไปอยู่ที่ 4 ก็ได้นะ ถ้าเกิดเวสต์แฮมเชลซีเขาแบบสะดุดอะไรเงี้ย ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไปจัดตัวดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็มีบูโน่คนเดียวนะที่แบบไม่ฟิตอะใช้คำว่าไม่ฟิตเลยดีกว่าบูโน่เราส่งแม็กทอมมิเน่ลงไปนะชอเรนติเล่ก็จะมาแทนอ๋อมาบูโน่ที่ไม่ฟิตนะฮะ แล้วก็ฟันเดอร์เบกเปลี่ยนออกเป็นวาราน แล้วก็ประมาณนี้นะส่วนแท็กติกผมจะปรับเป็นประมาณนี้ฮะโพเชอร์ตำแหน่งของมันเลยซานโชเป็นตัวนี้ถูกแล้วแรดฟอร์ดถูกเอ้ยไม่ตัวนี้ไม่ถูก ผมจะให้เป็นตัวนี้ ball winning ball winning ball winning ball นี่สายบุกลินเดเลิฟนี่ เฮ้ยผิดจบแล้ว นี่ประมาณนี้ทุกคนไวยี่ก็เป็นเนี่ย ตัวรับเลยโอเคส่วนแท็กติกผมก็จะปรับเป็น balance balance no balance แค่นี้ครับอันนี้ได้ปรับเปล่าไม่นะไม่นะโอเคครับไปผมเชื่อว่าแค่วูฟเนี่ยไหวครับทุกคนต้องไหวครับ แค่วูฟเองต้องไหวแค่วูฟใช่แค่วูฟแต่กูจะโดนเขายิงกี่ลูกก็ไม่รู้นะไปครับเพราะอยู่ในเกมไปจังหวะนี้วูฟเปิดได้หวะออกไปเดี๋ยวเคลียร์อยู่ที่บ้านเดี๋ยวเคลียร์เปิดมาภาพตัดไหมดาโลตัดไปจังหวะนี้นาทีที่11ยังไงวูฟบุกต่อยังไงเจาะกลางยังไงวูฟยิง DKR ยังเซฟครับจังหวะนี้ DKR เปิดเอาไปยังไงแมนยูได้ซานโชเฟสแม็กทอมจะมีภาพตัดเป็นนาทีที่22ฮะนะครับดาโลทุ่มไปซานโชยังไงไม่ต้องมูโดนเคี่ยวมากัดเจมกันเนี่ยตัวยิงไม่ได้แล้วโอ้โหเจอโจเซ่ซาออกมาสกัดไว้ได้นะ นาทีที่33แล้วจังไงวูฟบุกเข้ามาแดนกลางยิงตัวไม่ตรงกรอบจังหวะนี้เปิดเข้ามาเดียวยังไง ตอนนี้นาทีที่36แล้วยังนัวเนียกันอยู่ที่แดนกลาง นาทีที่37ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นาทีที่38เหมือนเดิม นาทีที่39เหมือนเดิม จังหวะนี้ยังไงครับ40แล้ว ตอนนี้ก็เอ้ยภาพตัดมาในที่จะ47แล้ววุบยิงยิงได้บล็อกไว้ได้อยู่โอเคหมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ เฮ้ยโอซิเมนไม่ไหวแล้วโอซิเมนโอ้โหจะตายห่าแล้ว เอาพี่หมาของเราไปดีกว่า แล้วก็เอาโชล่าโชเรนทิเร่มาฮะ เอ้ยถูกตัวปะอันนั้นคริสเตียโนโรนัลโดนี่หว่าโชล่าโชเรนทิเร่มา โชเรนทิเร่ผมรู้ว่าเป็นสายยิงฮะรู้แล้ว ส่วนแผนก็จะเป็นเล่นทางด้านกว้างฮะเล่นทางด้านกว้างแบบ attack ไปเลยครับไป เวอร์เวอร์ แต่แมนตามสถิติแมนยูตอนนี้ก็ยิงเป็นหนึ่งไม่เข้ากรอบเลยคือไม่บุกบ้างเหรอวะฮะถามจริงไม่บุกบ้างเหรอ ตอนนี้ครับลูกชอเปิดได้แล้วปอดไม่ทันเจอเขียวข้างไป ลูกชออยู่ที่บอล เจอเนี่ยภาพแต่ทีที่49ฮะ หาวูฟบุกอย่างต่อเนื่องครับวูฟยังไงยิงไปเด็กยังเซฟอยู่ฮะ DKR นี่โหถือว่าแบบเป็นตัวแบกเลยฮะเหมือนในชีวิตจริงซีซั่นที่แล้วเลย เจ้านี้ครับยังไงนาทีที่59 61แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจังหวะนี้ จะ ไอ้ถ้า ถึงตลาดมกราเนี่ยไอเดือนถัดไปเนี่ย ผมมีเซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนด้วยผมมีกองหน้าตัวหนึ่งเล็งแทนโรนัลโดไว้แล้วแหละ ว่าให้เป็นข่าวกับแมนยูช่วงนี้ด้วยแค่นั้นแหละ เจ้าเนี่ยเอาภาพแต่มาที่90วูบยังบุกต่อเนื่องวูบยังไงวูบยิงไปดียังปัดได้อยู่ว่ะ อย่างวันนี้ครับ ทุ่มกันมาไหมไม่ทุ่มเจ้านี้เหมือนจะเสมอนะเนี่ยเจ้าวันนี้ยังไงเสมอไหม จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ Manchester United ก็ดันมาเสมอในบ้านของวูฟแฮมป์ตันไป เราเช็คเรตติ้งกันดีกว่า DKR 8 โอ้โห DKR แม่งแบบเซฟจัดอะทุกคน มีใครด้วยน้อยๆบ้างเนี่ยอ๋อเจมส์การ์เนอร์ โอซิเมน ชาเลนเทเล่ มาติยาโอ้โหแดน อะไรวะ ตัวลูกเราแบบเรตติ้งแย่ แย่มันทุกคนเลยอะโอ้โห ไม่ไหวเลย เย้ทุกคนเดี๋ยวตัดไปเลยกัน โอเคนะทุกคนก็กลับมาต่อเลย เดี๋ยวจบเกมเนี้ย ผมจะพาทุกคนไปเอานักเตะดาวรุ่งคนที่ผมบอกนั่นแหละไปเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อน เดี๋ยวแท็กไปกดไปเลยไม่ต้องห่วงตึงอยู่ละไป ถ้าเจอทีมอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักนะในศึก FA หรือเปล่าถ้าเกิดจำไม่ผิด ก็หน้าเป้าของเขาเป็นสมิธฟิลิปเหรอหรือว่าอะไรวะ ช่างเถอะผมอ่านไม่ออกพอดีว่าอังกฤษผมไม่เก่งเนาะ เจ้าเนี้ย ไปเดินกันเจ้านี้สวนไปโรนัลโดไม่ทันเจ้าไม่โดนเที่ยวมาซานโช เจ้าในนาทีที่ 11ฮะเจ้าวันนี้ยังไงบูโน่แรดฟอร์ดไปไม่ได้อยู่ปอกบาซานโชวันบิสกาเปิดไม่ เรนโดบอกว่าเฮ้ยวันบิสเปิดสูงๆเลยวันบอกผมเปิดไม่ขึ้นครับพี่ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นข้อด้อยของวันบิสซาก้าในชีวิตจริงด้วยนะ ที่การเปิดไปบูโน่หลุดยิงไปเรียบร้อย บูโน่แฟร์นันเดสยิงไปโอ้โหยังคมเกินไป เลยที่การเปิดบอมเดียวเรนโดเช็ดปุ๊บเรียบร้อยบูโน่เข้าปั๊บปุ๊บเรียบร้อยเลย โอเคเดี๋ยวนี้ก็ผู้รักษาประตูของทีมศัตรูก็ที่เขียนที่นั่นครับนาทีที่31เฟสเปิดไปบันสกาบอกไปยิงไกลแม่งโอ้โหคริสเตียโน่โรนัลโดโกปอกบานะฮะ จังหวะกี้นาทีที่37แล้ววิลเลียมบูโน่ซานโชยิงไปแรดฟอร์ดโอ้โห เราเจอมาคัสแรดฟอร์ด MBE กลับมายิงได้อีกสักทีนะไอ้เหี้ย ล่าสุดในฟอร์ม pre-season ก็เห็นเพิ่งซัดได้เรื่อยๆนี่ ถือว่าเป็น อะไรนะ โมเมนตัมที่ดีนะสำหรับ มาคัสแรดฟอร์ด การ์นาโชเดี๋ยวลองไปเล่นบ้างหัดให้การ์นาโชเล่นบ้างชอเลนทิเล่อย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ละอันปะ สกอร์สถิติตอนนี้มันยูยิงไป8เข้ากรอบไป5เป็น2ประตูฝั่งฝั่งนู้นยิงไป0เข้ากรอบ0ก็0ประตูนะ การต่อบอลก็50แมนยูต่อบอล 53% ฝั่งนู้น47นะฮะ ลูกเตะมุมแมนยูได้ไป5ศัตรูได้ไป0ล้ำหน้าฝั่งนู้น เฮ้ยผมอยากรู้ชื่อทีมมันว่ะ ขาดใจเว้ย ใช่ครับตอนนี้ก็ทีมเรตติ้งก็แมนยูได้ 7.0 ทีมเรตติ้งของศัตรูก็ได้ 6.5 นะฮะ จากนี้แมนยูยิงไป 11 ครั้งแล้วถือว่าดีน่าดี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  วิลเลียม กานาโชบูโน่โรนัลโด กานาโชเกือบได้ซัดประตูแล้วเจ้ามาเนี้ย ยังไงเก็บได้อยู่ยังไง ไปไม่ได้ว่ะ จะเป็นนาทีที่ 85จะเล่นโรนัลโดกานาโชวิลเลียมกานาโชวิลเลียมเปิดคอเข้าไปโอ้โห เมื่อกี้วิลเลียมมึงยิงเลยไหมไอ้สัตว์ถ้าจะลึกขนาดนั้นนะวิลเลียม ทีนี้นาทีที่ 87ฮะ สถิติตอนนี้มันอยู่ยิงไป14มึงเข้ากรอบแค่7คือครึ่งเดียวเองนะไอ้เหี้ยอย่างน้อยไปสัก10อย่างเงี้ยมันถึงจะดีเว้ย โอเคเจ้าในนาทีที่90ไม่รู้ว่าโทษนะโอ้ใครตายวะนะไอ้เหี้ยโทษ5 นาทีนะ วันวิททุ่มไปเฟสบอกว่าหมดเวลาจบเกมจานจบโอเคจบ ทีม Manchester United ก็สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้เรียบร้อยนะสำหรับ Manchester United โอเคทุกคนผมว่าทุกคนคงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าคนที่ผมบอกคือใคร 3 2 1 ไป แต่ นี่ก็คือคนที่ผมบอกนะนั่นก็คือเบนจามินเชสโกนะฮะซึ่งตกเป็นข่าวกับ Manchester United ในช่วงนี้พอดีซึ่งผมไป ดูแบบ stat มันใช่ไหมเนี่ยทุกคนดู stat มาดิ อายุแค่18นะดูดิพัฒนาได้เยอะ แล้วผมแบบไปหามากว่าจะเจอเนี่ยเบนจามินเชสโกเนี่ย อ่ะตอนคือผมก็ไปตกลงซึ่ง มันค่าตัวปกติมันอยู่ที่60กว่าล้านใช่ปะที่ผมไปซื้อมา ทีเนี้ย ผมไปเอาดาโลไอ้ไปขวางเรามันราคาที่ 33.5 ล้าน แล้วก็ผมแถมเงินไปอีกประมาณ10ล้านเป็น43ล้านแล้วก็ sell on clause อีก 5% ซึ่งมันยอมตกลง ผมก็งงตอนแรกมันเรียก60เอ้าต่อนี้ต่อหน่อยได้เฉยอ่ะ โอเค มาตกลงสัญญาส่วนตัวกับเบนจามินกันดีกว่า อยู่ที่เก่ารับไป 4,000 นะ แต่ขอกูขอ 50,000 กูให้ 40,000 พอรวยครับ Manchester United รวยอยู่แล้ว 25,000 ครับเอ้ย2.5 ล้านโอเค เป็นไงครับ wonderkid กองหน้าตัวใหม่แทนคริสเตียโนโรนัลโดมาแล้วจ้านิวฮาแลนด์จ้า เยี่ยมทุกคน ก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย